ครับวันนี้เรามาลองดูโจทย์ แนวนะครับ แนวของนายช่างชลประทานกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ตัวอย่าง e-book นะครับ บางส่วนนะครับจากหนังสือติวสอบนายช่างชลประทานนะครับ ข้อ 215 นะครับ งานชลประทานเริ่มขึ้นอย่างจริงจังนะครับ เมื่อใดนะเมื่อใดนะครับ ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าคือรัชกาลที่ 5 216 นะครับการสถาปนากรมชลประทานนะครับเกิดขึ้นในสมัยใดนะครับการเปลี่ยนชื่อระหว่างกรมทดน้ำมาเป็นกรมชลประทานนะครับในสมัยรัชกาลที่ 7 แล้วก็มีจัดตั้งกรมทดน้ำขึ้นเมื่อใดนะครับก็คือ 30 กันยา 2457 ในสมัยรัชกาลที่ 6 PMQA นะครับคืออะไรนะ PMQA ก็คือรางวัลคุณภาพบริหารจัดการภาครัฐ 219 นะครับ ตราของกรมชลมีลักษณะอย่างไรนะครับตรากรมชลก็เป็นรูปนะครับ กลมตรงกลางเป็นภาพพระวรุณถือพระขัน ประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ด้านข้างทั้งสองเป็นพญานาคกำลังพ่นน้ำเบื้องล่างนะครับ เบื้องล่างขอบนอกมีอักษรชื่อว่ากรมชลประทานเป็นโค้งรองรับ ทั้งสอง ด้านข้างทั้งสองของตากรมชลประทานคืออะไรนะครับก็คือพญานาค อักษรที่เขียนใต้วงกลม ของกรมชลประทานตากรมชลนะคืออะไรนะครับก็คือกรมชลประทานใครเป็นเจ้ากรมทดน้ำคนแรกนะครับนายอาซีอาวันสัน ใครเป็นผู้จัดตั้งกรมทดน้ำนะครับขึ้นแทนกรมคลองสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเป็นกรมคลองนะครับก็คือรัชกาลที่6ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่นะครับได้เปลี่ยนชื่อจากกรมทดน้ำนะครับเป็นกรมชลเมื่อใดนะครับก็20 มีนา 2470ตัวนี้นะครับวิศวกรชลประทานคนแรกคือใครนะครับก็คือนายเยโฮมัน วันเดอร์ไฮเดนะครับเป็นชาวเนเธอร์แลนด์ โครงการชลประทานแห่งแรกนะครับคือที่ใดนะครับก็คือเขื่อนพระราม 6เขื่อนพระราม 6อยู่ที่จังหวัดใดนะครับก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุ่งมะขามยอมนะครับอยู่จังหวัดใดนะครับก็คืออยู่พระนครศรีอยุธยา เขื่อนใดนะครับเป็นต้นแบบแหล่งการจัดการน้ำนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีเขื่อนกั้นจังหวัดอะไรนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับเขื่อนใดเป็นเขื่อนระบายน้ำขนาดใหญ่ นะก็เขื่อนเจ้าพระยาเราเรียกว่า Diversion Dam เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับอยู่จังหวัดใดนะครับอยู่นครนายกกรมชลสังกัดกระทรวงใดครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อธิบดีคนปัจจุบันนะครับนะตอนนี้เก่าแล้วนะครับตอนนี้เป็น นะครับ นายประพิษจันมานะครับว่าที่นะครับว่าที่ ข้อใดคือวิสัยทัศน์กรมชลนะครับ ก็กรมชลก็มุ่งมั่นเป็นองค์กรอัจฉริยะ ที่มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงด้านน้ำ นะเพิ่มคุณค่าบริการภายในปี 2579 ประเทศไทยมีกี่ลุ่มน้ำครับตอนนี้ 22 ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ประเทศไทยได้รับลมอิทธิพลมรสุม ใดนะครับ ก็คือลมหนาวนะครับลมหนาวก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใดของประเทศไทยนะมีฝนตกชุกเฉลี่ยทั้งปีมากที่สุดนะครับก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันตก ป่าโซนซีคืออะไรนะครับคือป่าสงวนแห่งชาตินะครับโทรมาตรคืออะไรนะครับโทรมาตรก็คือเครื่องมือตรวจวัดและส่งข้อมูลทางไกลแบบอัตโนมัติ โทรมาตรเนี่ยสามารถวัดน้ำท่าน้ำฝนได้ Water for all หมายถึงอะไรครับน้ำเพื่อสรรพสิ่ง ชื่อภาษาอังกฤษของกรมชลคืออะไรนะครับชื่อย่อคือ RID นะครับคือย่อคือ RID แต่ชื่อเต็มก็คือ Royal Irrigation Department สายด่วนกรมชลนะครับ 1460 สโลแกนกรมชลนะครับ 1460 ชลประทานบริการเพื่อประชาชน เว็บไซต์นะครับ www.rid.go.th นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เว็บไซต์ นะครับ เข้าเว็บไซต์กรมชลประทานใหม่เข้าไปดูได้นะครับไปหาข้อมูลข่าวสารที่นี่ได้ การชลประทานส่งน้ำแบบใด นะครับ การส่งน้ำชลประทานได้แก่ระบบส่งน้ำมันจะมี2แบบนะครับแบบทางเปิดนะครับแบบทางปิดทางเปิดเราเรียกว่า Open Channel นะครับ Open Channel ก็คือเป็นคลองส่งน้ำด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ระบบปิดก็คือระบบท่อรับแรงดัน วันข้าราชการพลเรือนนะครับตรงกับวันใดนะครับวันที่1เมษายนของทุกปี ข้าราชการมีอายุงานเท่าใดนะครับถึงมีสิทธิ์ได้รับบำนาญ25ปี บุคคลที่ไม่ได้รับสิทธิรักษาพยาบาลของข้าราชการคือใครบุตรบุญธรรมนะไม่ได้นะครับข้าราชการมีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลให้บุตรได้ไม่เกินกี่คนครับ3คน กรณีเหตุทุกพลภาพหรือเสียชีวิตข้าราชการมีสิทธิ์เบิกได้หรือไม่ เบิกได้นะเบิกได้ สวัสดิการของข้าราชการได้แก่อะไรบ้างนะครับ เงินทำขวัญบำเหน็จบำนาญบำนาญพิเศษส่วนราชการหมายถึงอะไรครับส่วนราชการ หมายถึงส่วนราชการส่วนกลางนะครับส่วนกลางจริงๆเนี่ยส่วนกลางก็จะมีส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค นะครับแล้วก็ส่วนท้องถิ่นส่วนกลางนี่เป็นแบบรวมอำนาจ หนังสือราชการคืออะไรครับเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการหนังสือที่มีผู้รับจำนวนมากคือหนังสือประเภทใดนะครับหนังสือเวียนงานสารบัญคือ งานที่เกี่ยวกับงานบริหารเอกสารนะครับเอกสารของทางราชการได้แก่อะไรบ้างนะครับหนังสือที่มี ไปมาระหว่างส่วนราชการหนังสือที่มีส่วนราชการมีถึงหน่วยงานอื่นใดซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการหรือที่มีไปถึงบุคคลภายนอก หนังสือที่หน่วยงานอื่นใด ซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการหรือที่บุคคลภายนอกมีมาถึงส่วนราชการ เอกสารที่ทางราชการจะทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานในทางราชการนะครับเอกสารที่ทางราชการจะทำขึ้น ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ หนังสือที่มีไปถึงบุคคลภายนอกคือหนังสือประเภทใดนะครับหนังสือภายนอกข้อใดอาจไม่มีในหนังสือราชการนะครับสิ่งที่ส่งมาด้วย หนังสือตราประทับใช้ในเรื่องใดนะครับใช้ประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมขึ้นไป นะครับตัวอย่างการลงหนังสือ ในหนังสือราชการนะครับ วันที่14มีนา2554ตัวอย่างการลงวันที่อันนี้ว่าไปนะครับ ตามระเบียบสารบัญหนังสือราชการที่จะทำขึ้นอย่างน้อยหนึ่งฉบับคืออะไรคู่สำเนาคู่ฉบับ ข้อความที่บันทึกในรายงานประชุมมักเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ประธาน กล่าวเปิดหลังจากนั้นก็เรื่องที่ประธานต้องการแจ้งให้ทุกคนทราบ ในสำเนาคู่ฉบับมีลายมือใครบ้างผู้ร่างผู้ตรวจผู้พิมพ์ ตามที่ใช้ประทับหนังสือตา ประทับตาใช้หมึกสีอะไรครับสีแดง หนังสือที่ต้องสงวนเป็นความลับต้องปฏิบัติอย่างไรให้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ตรงนี้นะมาส่วนช่างกันบ้างนะครับน้ำ1ลิตร น้ำ1ลิตรหนักเท่าไหร่ครับน้ำ1ลิตรหนัก1กิโลกรัม1ลูกบาศก์เมตรหนัก 1,000 กิโลนะครับ 1,000 กิโลก็คือ1ตัน1ซีซีหนัก1กรัมน้ำ1ลูกบาศก์เมตรมีกี่ลิตรนะครับ มี 1,000 ลิตรถอพอของน้ำนะครับอย่าลืมนะครับเท่ากับ1ซีเมนต์เพลสคืออะไรนะครับซีเมนต์เพลสก็คือปูนบวกน้ำนะปูนบวกน้ำปูนบวกน้ำจะเกิดปฏิกิริยาเขาเรียกว่าปฏิกิริยา ไฮเดรชั่นปฏิกิริยาไฮเดรชั่นมันจะเกิดความร้อนนะครับเมื่อเกิดความร้อนเนี่ยมันอาจทำให้คอนกรีตแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นในการทำคอนกรีต mass เทคอนกรีตมากๆเนี่ยนะครับเราต้องมีการลดอุณหภูมิ mortar คืออะไรนะ mortar ก็คือปูนบวกทรายบวกน้ำตัวนี้จำนะครับอัตราส่วนผสมหยาบนะครับตัวนี้1ต่อ3ต่อ5นะครับอัตราส่วนผสมหยาบ มีปูนเท่าไหร่นะครับ272 273นี่จำนะครับนะปูน 0.036 นะครับลูกบาศก์เมตรนะครับหรือ250กิโล ทราย 0.5 หิน 0.8 น้ำ 0.5 ถ้าเป็นคอนกรีตโครงสร้าง 1:2:4 นะครับ ปูน 0.36 ทราย 0.45 แล้วก็หิน 0.90 นะครับ น้ำ 0.5 นะครับอยากถามนะครับว่า 1:3:5 เนี่ยมันเป็นอัตราส่วนอะไรนะครับ ระหว่างอัตราส่วนโดยน้ำหนักหรือโดยปริมาตร นะครับคำตอบก็คือพวกนี้นะเป็นโดยปริมาตรนะครับโดยปริมาตร ชั้นคุณภาพ SR24 นะครับมีการทดสอบจุดคลาร์กที่จุดใดนะครับนะจุดคลาร์ก2 SR24 คือเหล็กเส้นกลมนะครับจุดคลาร์กอยู่ที่ 2,400 นะครับ 2,400 เนี่ย สังเกตนะครับ SR24 24 คือ 2,400 จุดคลาร์กคือจุดที่สูงที่สุดนะครับถ้าเกินจุดคลาร์กไปเนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กมันจะเวลาเราดึงเนี่ยมันจะเสียรูป เพราะฉะนั้นจุดคลาร์กที่สุดก็คือจุด elastic ก็คือว่า เป็นจุดที่สูงสุดที่เหล็กจะคืนกลับสู่สภาพเดิม ชั้น SD30 นะครับมีการทดสอบจุดคลาร์กที่ใดนะครับก็คือ 3,000 เหล็ก 1 ตันใช้ลูกผุนเหล็กเท่าไหร่นะครับ22 กิโลกรัม เสาตอม่อหมายถึงส่วนใดนะครับเสาที่ใช้เป็นฐานราก เสาเอ็นทับหลังต้องสูงกี่เมตรนะครับ สูง 1.5 เมตรทั้งเสาเอ็นและคานทับหลังต้องขนาดความกว้างไม่น้อยกว่า15 เซน และมีเหล็ก9จำนวน2เส้นนะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กอยู่ข้างในนะครับโดยที่ปลายเหล็กของคานทับหลังต้องฝังอยู่ในเสาและปลายเหล็กของเสาเอ็นต้องฝังที่คาน แบบประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้นะฮะ อันนี้กว้าง 2.5 นะครับ เมตร 50หมุดอ้างอิงระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่ที่ใดนะครับอยู่ที่เกาะหลัก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็รทกคืออะไรนะครับรทกคือระดับน้ำทะเลปานกลาง เหล็กโครงสร้างรูปพรรณนะครับเหล็กโครงสร้างรูปพรรณ Structure Steel นะครับเป็นเหล็กที่ผลิตออกมานะครับมีหน้าตัด รูปลักษณะต่างๆสำหรับใช้ในงานโครงสร้างแบ่งการผลิตออกเป็น2แบบได้แก่นะครับเหล็กโครงสร้างรูปพรรณรีดร้อนกับรีดเย็น อันนี้เคยมีออกนะครับรีดร้อนกับรีดเย็นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับนะรีดร้อนก็จำไว้เลยครับเหล็กข้ออ้อย H beam Y flange ตัว C นะฮะ เหล็กข้อใดไม่ใช่เหล็กรีดร้อนก็เป็นเหล็กรีดเย็นเหล็กตัว C นะครับตอบข้ององูนะครับเหล็กตัว C ทีนี้เรามาดูเหล็กรีดร้อนนะครับเหล็กรีดร้อนมีอะไรบ้างนะครับ พวกนี้เป็นเหล็กรีดร้อนนะครับก็คือเหล็กเส้นกลมข้ออ้อย H beam Y flange นะครับ ทีนี้มาดูเหล็กรีดเย็นนะครับก็คือตัว C กล่องดำกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสไอ้พวกนี้เราจำไปเลยนะท่อเหล็กอาบสังกะสีนะครับ azimuth นะครับ azimuth คืออะไรอันนี้ไปดูนะครับ azimuth คือมุมที่ใช้บอกตำแหน่งนะครับ azimuth เนี่ยจะเขาเรียกว่าเอาทิศเหนือเป็นหลัก ความหมายของ45องศา azimuth คืออะไรนะครับ ความหมายของ45องศา azimuth ก็คือ azimuth จะเริ่มที่ทิศเหนือจะเป็น0องศานะครับนะและเพิ่มขึ้นตามเข็มนาฬิกานะครับอันนี้ azimuth คือตัวนี้นะครับ นะตัวนี้นะฮะ azimuth มันตัว N ตัวนี้นะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นตามเข็มนาฬิกา ตัวนี้เขาถามว่า azimuth 45 องศาหมายถึงว่าตัว N ตัวนี้นะครับแล้วก็มา 45 องศา นะครับจากทิศเหนือ ก็ทำมุม azimuth 45 องศากับทิศเหนือนะครับ ขอทำมุม 225 องศากับทิศเหนือทีนี้กก็คือ ตรงนี้30กับ60 azimuth ก็อยู่นี้นะประมาณ 45 องศา ส่วนขอทำมุม azimuth กับทิศเหนือก็คือจากตัว N มานะครับไป 200 เท่าไหร่นะ225นี่210 ก็อยู่ประมาณตรงแนวนี้นะ210ถ้าใช้ผงลิกไนท์ผสมเกรดเกิดอะไรขึ้นนะผงลิกไนท์เนี่ยเขาเรียกว่ามาจากการ ที่มันเหลือจากเขื่อนแม่เมาะมานะครับมันก็จะช่วยทำให้คอนกรีตเนี่ยคุณภาพดีขึ้น ก็คือมันสามารถ เทได้ดีขึ้นนะครับนะเพิ่มการไหลได้ดีขึ้นแล้วก็ ลดต้นทุนนะครับเพราะประหยัดปูนซีเมนต์ คานช่วงเดียวนะครับคานช่วงเดียวรับเหล็กอะไรนะครับ คานช่วงเดียวเสริมเหล็กรับแรงดึงอย่างไร อันนี้คือ simple beam นะครับตัวนี้นะครับเรามาดูนะครับคอนกรีตเนี่ยมันจะรับแรงอัดได้ดี นะครับส่วนแรงดึงมันจะรับไม่ได้นะครับส่วนที่แรงดึงรับไม่ได้เนี่ยนะครับเราก็ใช้เหล็กมาเสริมมารับ คานยื่นนะครับเสริมเหล็กอย่างไรนะครับ cantilever beam นะตัวนี้คือคานยื่น นะครับคานยื่นนะคานยื่นก็คือเสริมเหล็กด้านบนแบบนี้นะฮะ เหล็กคอม้ารับแรงอะไรครับนะเหล็กคอม้ารับแรงเฉือนนะครับรับแรงเฉือน เหล็กปอกทำหน้าที่อะไรนะป้องกันการแตกร้าวทำไมต้องงอปลายเหล็กนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการลูดแบบนี้นะลูดถ้าเราไม่งอปลาย เหล็กเส้นกลมนะครับเหล็กเส้นกลมเนี่ยจะงอ180นะครับเหล็กข้ออ้อยจะงอ90องศา พื้นทางเดียวคืออะไรนะพื้นทางเดียว พื้นทางเดียวนะครับก็คือเป็นพื้นที่มีอัตราส่วนนะครับตัวนี้นะครับ one way slab นะครับก็คือพื้นที่มีอัตราส่วน มีด้านแคบน้อยกว่า2เท่าของด้านยาว ด้านแคบน้อยกว่า2เท่าของด้านยาว ถ้าด้านแคบ2นะครับด้านแคบ2น้อยกว่า2เท่า2เท่าของด้านยาวด้านยาวก็คือ4ถ้าด้านแคบ2ด้านยาว4ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคานช่วงเดียว พื้นสองทางไอ้โทษเมื่อกี้พื้นนะพื้นสองทางพื้นสองทางคืออะไรนะพื้นสองทางก็คือ อัตราส่วนระหว่างด้านแคบด้านยาวเนี่ยไม่เกิน2เท่า อัตราส่วนระหว่างด้านแคบไม่เกิน2เท่าของด้านยาวอย่างเช่น3ต่อ4แบบนี้นะครับ จันทันพลางคืออะไรนะครับข้อนี้ออกบ่อยนะครับจันทันพลางจันทันพลางก็คือ ปกติจันทันเนี่ยมันจะลงหัวเสาใช่ไหมลงหัวเสาแต่จันทันพลางเนี่ยมันไม่ลงวนหัวเสานะครับไม่ลงวนหัวเสา เป็นจันทันที่อยู่ระหว่าง อกไก่ นะครับอกไก่กับอาเส เป็นจันทันพลาง แปรกระเบื้องลอนคู่วางห่างกันกี่เมตรนะครับแปรกระเบื้องลอนคู่ วางห่างกัน1เมตรนะครับ CPAC เท่าไหร่ครับ CPAC 30 เซนนะ CPAC 30 เซน ค่ายุบตัวนะครับค่ายุบตัว เราเรียกว่าสลัมสลัมก็คือความสามารถในการเทได้ นะครับที่หลักๆที่เราดูก็คือ ปีกกำแพงฐานรากอะไรพวกนี้นะครับนะก็สลัมสูงสุดได้8นะครับต่ำสุดได้2งานพื้นคานนะครับผนัง10นะครับ10งานใต้น้ำนะงานใต้น้ำสลัม10พื้นคอนกรีตนะครับพื้นคอนกรีตหนา5พื้นถนนก็5นะครับ ค่ายุบตัวสูงสุด5เซน การจำแนกน้ำเพื่อการเกษตรนะครับตามความเหมาะสมนะครับ EC เท่าไหร่นะครับ C1 ก็คือใช้ได้กับพืชทุกชนิด นะครับพืชที่ทนความเค็มได้ดีนะครับพืชสวนถั่วฝักยาว มาตรฐานน้ำนะครับชลประทานนะครับในการเพาะปลูก นะครับ ข้อนี้นะครับมาตรฐานน้ำ ชลประทานในการเพาะปลูก pH น้อยกว่า3 EC มากกว่า 3,000 ไมโครโอห์มนะครับ DO น้อยกว่า 20 pH มากกว่า 10มาดูนะครับมาดูความหมายของ หลักการชลประทานนะครับหลักการชลประทานหมายความว่าไงครับ ความหมายของหลักการชลประทานก็คือกิจการที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อการส่งน้ำนะครับ จากแหล่งใดแหล่งหนึ่งไปใช้ในการเพาะปลูก ก็คือ เป็นกิจการ ที่มนุษย์นะเอางี้ดีกว่านะครับที่มนุษย์ทำขึ้น ที่มนุษย์ทำขึ้นเพื่อใช้ในการส่งน้ำนะครับ เพื่อในการส่งน้ำหรือบางทีเราก็จะใช้รวมหมายถึงในการ คมนาคมทางน้ำด้วย แล้วก็อีกการหนึ่งความหมายกันก็คือ irrigation นะครับก็คือการให้น้ำ แก่พืชนะครับโดยการบรรจุ ลงในช่องว่างระหว่างเม็ดดินก็คือความชื้นนั่นเองนะครับเมื่อเราส่งน้ำไปนะครับน้ำจะถูกดูดซึมนะครับผ่านทางช่องว่างของเม็ดดิน เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้รากพืชเนี่ยสามารถดูดออกไปใช้ได้ อันนี้คือหลักการชลประทาน ดินที่มีความชุ่มชื้นเหมาะกับพืชนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ดินที่มีความชุ่มชื้นเหมาะกับพืช จะได้ไม่ต้องขาดน้ำนะครับตลอดฤดูกาลเพาะปลูกนะครับฤดูร้อน ให้ดินเย็นลงนะครับฤดูหนาวป้องกันพืชแข็งตัวอันนี้คือประโยชน์ของการชลประทานชะล้างเกลือในดินนะครับในเขตรากพืช นะครับดินอ่อนนุ่มนะครับ รากขยายตัวได้ดีปลูกพืชได้หลายครั้งต่อปี ทีนี้ส่วนประกอบของดินมีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบของดิน ดินก็จะประกอบไปด้วยอนินทรีย์วัตถุนะครับหรือเราเรียกว่า inorganic พวก หินที่มันผุกร่อนแบบนี้นะครับอินทรีย์วัตถุนะครับหรือพวกเรียกว่าออร์แกนิก ดินจะประกอบด้วย3อย่างนะครับก็คือเม็ดทราย ตะกอนทรายแล้วก็ดินเหนียว นะฮะ ตัวนี้นะเป็นความระหว่างความชื้นกับแรงตึง ความชื้น นะฮะ อันนี้เนี่ยนะครับดินประกอบด้วยน้ำเม็ดดินแล้วก็อากาศ การจำแนกดินเพื่อการเกษตรใช้สามเหลี่ยมมาตรฐานอะไรนะครับ มีอะไรบ้างนะครับก็มีดินเหนียวเราเรียกว่า clay ตะกอนทรายนะครับทรายแป้งเราเรียกว่า silt แล้วก็ดินทรายเนี่ยเรียกว่า sand ดินร่วนนะครับมีอะไรบ้างนะครับดินร่วนก็คือ loam silt loam คำว่า loam นะ loam silt sandy clay loam ถ้าเรามี loam นั่นก็คือดินร่วน ดินกลุ่มใดนะครับเนื้อหยาบนะครับก็ sand loam ดินกลุ่มใดนะครับเป็นกลุ่มดินเม็ดละเอียดนะครับ silty นะครับ silty เหมือนที่บอก silty คือตะกอนทราย นะ sandy clay ครับถ้ามี clay clay คือดินเหนียว นะครับ silt กับ clay เนี่ยคือผ่านตะแกรงเบอร์200นะครับ ที่อยู่บน200นี่คือทรายนะครับทรายก็คือตะแกรงเบอร์4กับเบอร์200ที่ค้างตะแกรงเบอร์4นะครับก็คือหินนะหิน ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่สอบ นายช่างหรือวิศวกรชลประทานนะครับ double ring นะครับคืออะไรนะครับ double ring ก็คือเครื่องมือวัดการซึมน้ำ ในดินนะครับเราเรียกว่า infiltrometer infiltrometer คือเครื่องวัดการซึมของน้ำในดิน ไอตัว double ring เนี่ยเราเรียกว่า infiltrometer อีกตัวนึงครับที่เราต้องรู้คือ sentiometer นะครับ sentiometer ก็คือเครื่องวัดความชื้นในดิน ช่วงเวลาใดของพืชที่ขาดน้ำแล้วผลผลิตจะขาดลง นะฮะจำไว้เลยนะครับทุกพืชเลยก็คือช่วงออก ผล ช่วงผลิดอกออกผลนะครับของข้าวเนี่ยขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับ ก็คือช่วงข้าวกำลังตั้งท้องกำลังออกรวงเนี่ยเพราะข้าวกำลังเติบโตนะครับเอาน้ำไปหล่อเลี้ยงรวงข้าว Water Footprint คืออะไรนะครับปริมาณน้ำที่ใช้ในทั้งทางตรงทางอ้อมในการผลิตสินค้าหนึ่งอย่าง ดูนะครับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเนี่ยใช้น้ำ13 โปเตโต้นะครับใช้น้ำ25ชานะครับใช้น้ำ35 ลิตรดูแฮมเบอร์เกอร์นะแฮมเบอร์เกอร์1ชิ้นเนี่ยใช้น้ำถึง 2,400 ลิตรเลย รากพืชดูดน้ำด้วยวิธีการใดนะครับออสโมซิสนะครับทางรากขนนะครับทางรากขนพืชใช้อะไรในการสังเคราะห์แสงนะครับคือใช้ใบ โปรแกรม CropWatch นะครับใช้เพื่ออะไรนะครับใช้เพื่อคำนวณการใช้น้ำของพืช ดินเป็นกรดแก้ไงครับ แก้ก็คือเอาน้ำไปล้างนะครับขังน้ำก่อนปลูกใส่ปุ๋ยหินฟอสเฟตนะครับใส่ปูน ใช้พันธุ์ข้าวต้านกรดใส่อินทรีย์วัตถุ ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอ และการใช้ระบบปลูกพืชที่เหมาะสม นะครับลุ่มน้ำมีพื้นที่ขนาด ลุ่มน้ำที่มีพื้นที่มากที่สุดนะครับก็คือลุ่มน้ำมูลนะครับ 71,017.6 ตารางกิโล เกลือในประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นธาตุอะไรนะครับโซเดียมคลอไรด์ วิธีแก้ดินกรดจัดคืออะไรนะครับก็คือการชะล้างนะครับการขังก่อนปลูกการใส่ปุ๋ยหินฟอสเฟตการใส่ปูนการใช้พันธุ์ข้าวต้าน ทานใส่อินทรีย์วัตถุนะครับใส่ปุ๋ยเพียงพอใช้ระบบปลูกที่เหมาะสม โอเค วันนี้ EP นี้เราเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา วันหลังเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ